ป.6 การใช้เหตุผลเชิงตรรกะครั้งที่ 6 จุดประสงค์ แก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ให้หาความสัมพันธ์ของรูปภาพ รูปที่ 1 เป็นรูปดาว 2 เป็นหัวใจ ต่อมาเป็นพระอาทิตย์ 2 ดวง แล้วก็มาเป็นดาวหัวใจพระอาทิตย์ 2 ดวง ต่อไปต้องเป็นอะไร ต่อไปก็ต้องเป็นดาว แถวที่ 2 สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยม เสร็จแล้วเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็มาสี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยม แล้วก็ต้องเป็นสามเหลี่ยม แถวที่ 3 ลูกศร วงกลม ห้าเหลี่ยม ทรงกระบอก ลูกศร วงกลม ห้าเหลี่ยม ทรงกระบอก แล้วก็ต้องเป็นลูกศร ให้หาความสัมพันธ์ ช่องนี้รูปอะไรหายไป รูปอะไรหายไป แถวที่ 1 ปราสาท ของเล่น เป็ด กลอง ของเล่น ปราสาท กลอง เป็ด กลอง เป็ด ปราสาท ของเล่น แถวนี้อะไรหายไป มีปราสาท มีของเล่น มีกลอง เพราะฉะนั้นที่หายก็คือ เป็ด มาใบงานที่ 6 การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ 1 ตัวอักษรเรียงกันอยู่บนกระดาษ แต่มีส่วนหนึ่งของกระดาษที่ขาดหายไป ให้นักเรียนช่วยหาตัวอักษรที่หายไป 1.1 จากรูปด้านล่างตัวอักษรภาษาอังกฤษที่หายไปคือ ไหนลองเช็คซิตัวอะไรหายไป ตัว L ตัว A ตัว C ตัว E ตัว L ตัว A ตัว C ตัว E เห็นไหมว่ามันแบ่งละ มันจะเป็นทั้งหมด 4 ตัวก็คือ L A C E แล้วก็มาซ้ำ L A C E ต่อไปก็ต้องเป็น L A แล้วก็ C C กับ E คำตอบก็คือ C E ต่อไป 1.2 ตัวอักษรที่หายไปคือเช็คทีละตัว B R A K E B R A K ต้องแบ่งตรงนี้ B R A K E B R A K E B R A K E แล้วก็อีก 2 ตัวคือ B แล้วก็ R หายไป 3 ตัว แล้วก็ A K E B R A K E ตัวที่หายคือ E B R 1.3 มาตัวที่หายไป E A T E N แล้วก็ E A T E N แบ่งนี้ แบ่งนี้ ตัวที่หายไปก็คือ E A T E ครบไหม E A T E N E A T E N ตัวที่หายคือ A T E 1.4 ให้นำตัวอักษรภาษาอังกฤษที่หายไปในข้อ 1.1 ถึง 1.3 มาเรียงต่อกันจะได้เป็นคำว่า มีตัวอะไรมั่งที่หายไป มี C E L E B R A T E ความหมายคือ celebrate คือ ฉลอง ต่อไป ข้อ 2 ให้นักเรียนช่วยตั้งรหัสจำนวน 9 หลักโดยใช้เลข 1 2 3 4 ตามเงื่อนไขต่อไปนี้ 1. รหัสนี้เมื่ออ่านจากซ้ายไปขวาหรืออ่านจากขวาไปซ้าย จะได้ตัวเลขชุดเดียวกัน 2. ตัวเลข 4 จำนวนเลข 4 ในรหัสจะมีมากที่สุด และจำนวนเลข 1 จะมีน้อยที่สุด 3. รหัสตัวสุดท้ายจะต้องเป็นเลขคี่ รหัสที่ได้คือเลขอะไร?
เราลองทำตามทีละเงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 คืออ่านจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายจะได้ตัวเลขชุดเดียวกัน เราก็ตั้งไว้ก่อนเลย 1 2 3 2 1 ถ้าอ่านกลับก็ 1 2 3 2 1 ได้ ข้อ 2 จำนวนเลข 4 ในรหัสจะมีมากที่สุด และจำนวนเลข 1 มีน้อยที่สุด เพราะฉะนั้น 4 มันก็จะต้องมีมากกว่า 1 ตัว และ 1 ก็ต้องมีแค่ตัวเดียว 3 รหัสตัวสุดท้ายจะต้องเป็นเลขคี่ มันควรจะเป็นอะไร มันเป็นเลข 1 ได้ไหม รหัสตัวสุดท้ายเป็นเลขคี่ ถ้าเป็นเลข 1 ตัวแรกก็จะต้องเป็นเลข 1 ด้วย เพราะต้องไปและกลับอ่านได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นไม่ได้ ตัวสุดท้ายต้องไม่ใช่เลข 1 เพราะเลข 1 ต้องมีแค่ตัวเดียว ใส่เลข 1 ไว้ก่อน ตรงกลาง ต่อมาเงื่อนไขเมื่อกี้คือเลข 4 จะต้องมีมากที่สุด เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ 4 ให้ได้ทั้งหมด 4 ตัว ครูใส่ไว้ติดกัน 1 ก่อน เสร็จแล้วตัวสุดท้ายเป็นเลขคี่ก็เหลือแค่เลขเดียวคือเลข 3 ตัวแรกก็จะต้องเป็น 3 ด้วย และเหลืออีก 2 ช่องก็คือต้องเป็นเลข 2 สามารถตอบได้หลายอย่าง เราจะเรียงสลับเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ ก็คือครูเรียงไว้เป็น 3 2 4 4 1 4 4 2 3 ถ้าอ่านกลับได้ไหม 3 2 3 2 4 4 1 4 4 2 3 ได้เหมือนกัน อ่ะ ลองดูซิว่ามีเลขอื่นได้อีกไหม ก็คือ เอา 1 ไว้ตรงกลาง 1 เอา 3 ไว้สุดท้าย เสร็จแล้ว สลับ 4 กับ 2 ได้ไหม เป็น 3 4 4 2 2 4 4 3 หรือจะสลับเป็น 1 ไว้ตรงกลาง 3 แล้วสลับเป็น 3 4 2 4 1 4 2 4 3 ถูกเหมือนกันหมด แบบไหนก็ได้คำถามหลังทำกิจกรรม ข้อ 1 จากโจทย์การตั้งรหัส 9 หลักนักเรียนได้รหัสเหมือนของเพื่อนหรือไม่ เหมือนไหม ข้อ 2 นักเรียนได้รหัสแบบอื่นอีกหรือไม่ อย่างไรมีได้ทั้งหมดกี่แบบที่เป็นตามเงื่อนไข ที่ครูทำก็จะมี พวกเราอาจจะตอบเหมือนหรือไม่เหมือน ที่ครูทำก็จะมีทั้งหมด 3 แบบ ต่อไปใบงานที่ 7 แบบฝึกหัดเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ คำชี้แจง ลูกบอลจะไหลลงมาจากที่สูงลงที่ต่ำเมื่อเจอช่องที่เป็นรูหนู ลูกบอลจะไหลลงไปอยู่ในช่องจนเต็มแล้วจึงไหลต่อไป หากพบช่องอื่นอีก ลูกบอลก็จะตกลงไปในช่องจนเต็มแล้วไหลต่อไปเรื่อยๆจนไป สุดที่ก้อนหิน ก้อนหินจุดนี้ก้อนหิน ลูกบอลต้องไหลมาด้านนี้ ข้อ 1 มีลูกบอลจำนวน 8 ลูก คือ A B C D E F G H ไหลลงมาโดยมีรูหนู 2 ช่อง คือช่องที่ 1 เก็บลูกบอลได้ 3 ลูก ช่องที่ 2 เก็บลูกบอลได้ 2 ลูก จะต้องไหลลงมาตกช่องก่อน พอไหลต่อ ก็ต้องตกช่อง 2 เสร็จแล้วก็ไหลไปชน หิน 1.1 เขาถามว่าลูกบอลที่ตกลงไปในช่อง 1 จำนวน 3 ลูก ตามลำดับ การตกลงไปก่อนมีดังนี้ ตกไปในช่องที่ 1 ก็ต้องเป็น A B C เห็นไหม ต้องตกลงไป B แล้วก็ C 1.2 ลูกบอลที่ตกลงไปในช่องที่ 2 อีก 2 ลูก ต่อไปก็เป็นตัวอะไร ก็เป็นตัว D กับ E D E 1.3 ลูกบอลที่ไม่ได้ตกลงไปในช่องจะเรียงจากซ้ายไปขวา ก็คือ ไปเรียงไอ้ที่เหลือเนี่ย ที่เหลือตรงนี้ ไปเรียง อยู่ที่ตรงก้อนหินก็คือ F G H ต่อไป 1.4 หนูในช่องที่ 2 ดันลูกบอลทั้งหมดออกมา ทำให้ลูกบอลไหลไปเรียงต่อกันกับบอลที่อยู่บนพื้นจะเรียงลำดับจากซ้ายไปขวาได้ดังนี้ ลูกบอลไปหมดแล้ว ก็คือ A B C อยู่ในช่องนี้ D E อยู่ในช่อง 2 แล้วก็ F G H มาเรียงอยู่ตรงนี้ ก็คือ F G H เสร็จแล้วหนูช่องที่ 2 ดันออกมา ก็คือดัน D กับ E ออกมา แต่เวลามันออกมา มันจะออกมาไง เพราะว่า D มันอยู่ข้างล่าง E อยู่ข้างบน ก็จะต้องมาเป็น E ก่อน เพราะว่า E มันต้องไหลออกมาก่อน แล้วก็มาเป็น D คำตอบที่ได้คือ F G H E D 1.5 หนูที่อยู่ในช่องที่ 1 ดันลูกบอลทั้งหมดออกมา ทำให้ลูกบอลไหลไปเรียงต่อกันกับบอลที่อยู่บนพื้นจะเรียงลำดับจากซ้ายไปขวาได้ดังนี้ เมื่อกี้มีอะไรแล้วมั่ง มี F E H แล้วก็ E D ทีนี้ ถ้าหนูช่องที่ 1 ดันออกมา แล้วไหลมาเรียงต่อเลย มันก็จะเป็นช่องที่ 1 ข้างล่างจะเป็น A B C ก็ต้องมาเรียงใหม่เป็น C B A คำตอบที่ได้คือ F G H E D C B A 2 มีลูกบอลจำนวน 10 ลูกคือ A B C D E F G H I J ไหลลงมาโดยมีรูหนู 3 ช่อง ช่องที่ 1 เก็บได้ 3 ลูก ช่องที่ 2 เก็บได้ 3 ลูก และช่องที่ 3 เก็บได้ 2 ลูก 2.1 ลูกบอลที่ตกลงไปในช่องที่ 1 จำนวน 3 ลูก ตามลำดับการตกลงไปก่อนมีดังนี้ 3 ลูกแรกก็คือ A B C ต่อมา 2.2 ลูกบอลที่ตกลงไปในช่องที่ 2 จำนวน 3 ลูกตามลำดับการตกลงไปก่อนมีดังนี้ ช่องที่ 2 3 ลูกก็คือ D E F 2.3 ลูกบอลที่ตกลงไปในช่องที่ 3 จำนวน 2 ลูกตามลำดับการตกลงไปก่อนมีดังนี้ นี่ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 2 ลูกก็คือ G H 2.4 ลูกบอลที่ไม่ได้ตกลงไปในช่องจะเรียงกันจากซ้ายไปขวาดังนี้ ที่ไม่ได้ตก ที่ตกไปแล้วคือ A B C D F E H ที่เหลือก็คือ I J 2.5 หนูที่อยู่ในช่องที่ 1 ดันลูกบอลทั้งหมดออกมา ทำให้ลูกบอลไหลไปเรียงต่อกับบอลที่อยู่บนพื้นจะเรียงลำดับจากซ้ายไปขวาได้ดังนี้ เรียงไว้ก่อนนะ ช่องที่ 1 มี A B C ช่องที่ 2 มี D E F ช่องที่ 3 คือ G H ที่เหลือก็คือ I J เสร็จแล้ว หนูช่องที่ 1 มันดันลูกบอลออกมา มันก็จะต้องมาเรียง A B C ก็ C ออกมาก่อน ก็จะเป็น C B A จุด5ก็จะเป็น I J C B A 2.6 หนูในช่องที่ 2 ดันลูกบอลทั้งหมดออกมา ทำให้ลูกบอลไหลไปเรียงต่อกันกับบอลที่อยู่บนพื้น จะเรียงลำดับจากซ้ายไปขวาได้ดังนี้ เมื่อกี้ A B C ตรงนี้ไม่มีแล้ว ช่องนี้โดนดันออกไปแล้ว ช่องที่ 2 คือ D E F ช่องที่ 3 คือ G H ตรงนี้มี I J C B A แล้วหนุนช่องที่ 2 ดันออกมาอีก 3 ลูกก็เรียงกลับหลังเป็น F E D เรียงทั้งหมดก็จะเป็น I J C B A F E D 2.7 หนูในช่องที่ 3 ดันลูกบอลทั้งหมดออกมา ทำให้ลูกบอลไหลไปเรียงต่อกับบอลที่อยู่บนพื้นจะเรียงลำดับจากซ้ายไปขวาได้ดังนี้ ช่องที่ 1 ไม่มีแล้ว 2 ไม่มีแล้ว ช่อง 3 มี G กับ H ข้างล่างเรียง I J C B A F E D แล้วช่องที่ 3 ดันออกมาอีกก็จะเป็น H G เรียงทั้งหมด I J C B A F E D H G สรุปบทเรียน การแก้ปัญหาสังเกตได้จากรูปแบบที่ซ้ำกัน และปัญหาบางปัญหาอาจมีคำตอบได้มากกว่า 1 คำตอบ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ คือการแก้ปัญหาแบบขั้นตอน การหาความสัมพันธ์ของรูปแบบปัญหา แพทเทิร์น การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา จบ